สองห้าหก
เออ
โอ้วันนี้เซเลบเซเลบเมืองสันกำแพงจะพาเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไส้ที่นางว่าอร่อย
ตัวฉันก็น้อย
ว้ายหมา
อ้ายน้องหมา
ว้ายหมา
เอออย่ามาเกะ
เดี๋ยวเรารอไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อ๋อ
ก็เลี้ยวซ้ายไปนะคะ อุ้ย
ไปผ่านเอาไปคีบคนเดียว
เออแพ้เสียงเอา
นะคะมันผ่านเอา เออนะแล้วก็เสร็จปุ๊บอะ เห็นแล้ว
มาถึงแล้ว
ใช่ใช่เอง คนบ้านไก่นะ
คนบ้านไก่นะสวัสดี
พร้อมขายหรือยังค่ะไม่พร้อมก็จะกินละค่ะ
พร้อม พร้อมแล้วค่ะพร้อมนิดนึง
ไม่พร้อมก็จะกินละค่ะ
อุ้ยนี่อย่างว่า
ก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็แกนควันอ๊อกอ๊อก
เออแม่นแต่เจ้านี่แก๊สเหรอเนี่ยเนอะ ไงวะไข่มาปะ
ลูกค้าลูกค้ามากินส้มตำ
อุ้ย แม่นอีเฮ้ย
เนื้อสดก็ใส่ที่ได้เลยแต่อีก
แม่น
ก็แบบเอาไปกระโลกกระโลกไม่ก็
ไม่แล้วแต่คนแล้วแต่คนนะ
น่าสะดุ้ง
แต่สีกระลำเนาะ
แม่น เจ้าของก็แบบเอาแบบสะดุ้งอย่างเจ้าของก็เอาแบบ
เอาไว้มาเข้มข้นมากลุงนิวเข้าใจ เทโวยๆมันจะเพิ่ม
มันจะมางามโอ
แต่มางาม
้ย
ก็จะโลโมชั่นในอันนี้อ่ะ
เอาเนื้อสดก็ง่ายยากอะ
โอ้ยน้ำมันอย่างมันหน่วยนี่เนาะมันเลิศเนาะ
แม่นแม่น ยังมาประมาณอันนี้
นึกว่าเอาลึกลึกลึกปุ๊บนี่
ไม่ไม่ นี่นะ
คือไทยจีนบัสุก
เนี่ยค่ะก็มันเริ่มนี่ค่ะละ
อื
หูดับน้องบอกเลยหูดับลุงนิว
เอ อ
เนี่ยเนี่ยกูว่าแล้วเสียงมันใส่แบบได้แล้วเหมือนเดิมเนี่ย
นี่
ว้าว
โอ้ยน่ากินเด้ออันนี้ของใครอ่ะ
อ่ะชูชูมือให้พอหน่อยหนึ่งสองสาม
อันนี้ของใคร
ยิ้ม
ขอให้นิว
ถ้าถ้าร้านใดมีถั่วดินคั่วนะพี่ชอบ
มันจะหนัวดิ แม่นผมก็เหมือนกัน
พี่ก็เลยเอามาใส่
แม่นไอ้นิวใส่ก็ถั่วดิน
อ่ะ
เลยเลย
เดี๋ยวดู เอ๊
ทำไมนะทำไม เขาก็ส่ง
ถ้าปีแล้ววันนี้มาเปิดร้านกันเหรอ
ด่วนเจ้า เจ้า
โอ้เพราะว่ามันจะเจ้า
มันอยู่ใต้ใจเรา ตรงข้ามกับวัดป่าไผ่ โอ้ดอกวัดป่าไผ่นี่เหรอวะ
อู้หมดเลย ก็เตี๋ยวบะลำอะหมดเลย
เออ เอ้ยก็จะมามาลำอะเออเหรอ
เฮ้ยตกอกตกใจหมดเลย พ่อกระจิ้มแล้วนะ
ตลกอ่ะก็จะมาลำเนี่ย เราต้องมีคอนเทนต์พิเศษก็คือปีนขึ้นเข้ามา
เอาแหละอ่ะ
มาจัดการน้ำเออ
อนุมาเธอปีนขึ้น
มันมีคนดูคลิปมันก็ขึ้นเลยเหรอ
ทำจำน้ำเออ
อยากเป็นลิงเดี๋ยวบริการให้